สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
แล้วคุณเป็นใครคุณเป็นพ่อเป็นแม่ผมเหรอ
เอา ผมจะรู้
แจ้งคดีอะไรกอไก่คอนฮูก
ผมจะรู้เลยว่าผมเป็นใคร
ฮะ ผมไม่สนตัวคุณเองไม่รู้เลยว่าคุณ
พี่เป็นตำรวจที่ไหนนะครับ
สภ.ปายค่ะ
ยศอะไรพี่
ดาบค่ะดาบตำรวจหญิงสุดารัตน์บัวเทพค่ะ นะคะตำแหน่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนนะคะหน่วยงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมกองกำกับการสองค่ะ
เหรอ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตรงนี้คุณยศกรยังจำหมายเลขคดีได้อยู่ไหม ที่ดาบแจ้งไปเมื่อสักครู่อะค่ะจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ครับ
จอจานสามแปดจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
อ่าให้จำจอจานสามแปดตรงนี้ไปแจ้งกับทางพนักงานสอบสวนนะแล้วบอกว่ารายชื่อถูกแอบอ้างเอาไปใช้เปิดบัญชีนะคะ อ่าเข้าใจนะ
ครับ
ค่ะเมื่อทางพนักงานสอบสวนสอบถามอะไรเราก็ให้การตามความจริงนะคะ
ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนถือสายรอสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับฝ่ายสอบสวนสภ.ปายครับชี้แจงหมายเลขคดีแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับประสานสายขึ้นมาจากชี้แจงหมายเลขคดีเลยครับกับผู้กองครับ
กอไก่ฮอนกฮูก
อะไรนะครับ
กอไก่ฮอนกฮูกครับ
กอไก่ฮอนโฮอ่าไม่มีคดีนะกอไก่ฮอนโฮ
เหรอ อันนี้
อ่าคุณโทรประสานขึ้นมาก่อกวนไหมเนี่ยฮะเราเนี่ย
หืม
เราประสานสายขึ้นมาก่อกวนหรือเปล่า
อันนี้ อันอันนี้
ผมร้อยตำรวจเอกรัชวิทย์บุรีนะครับเป็นรองสารวัตรสืบสวนสภ.ปาย
เอ่อใครครับ
อ่าเราประสานสายขึ้นมาอะไร
ยศอะไรครับ ยศอะไรครับ
กอไก่ฮอนฮูกอะไร อะไรนะ
ยศอะไรครับ
บอกว่าร้อยตำรวจเอกคุณว่ายศอะไรล่ะครับฮะ
ชื่ออะไรครับ
ก็ผมร้อยตำรวจเอกรัชวิทย์บุรี
อยู่สภ
อ่าว่ายังไงครับจะชี้แจงเรื่องอะไร
อยู่สภอะไรนะครับ
สถานีตำรวจภูธรปายนะ อืม
ผมไม่เห็น ผมไม่เห็นมีชื่อตำรวจคนนี้เลย
คุณจะตลกอีกมากไหมฮะ ยศกรตลกนานไหมฮะอยู่หลักเมืองนะ
เอาเป็น เป็นตำรวจทำไมต้องพูดกับประชาชนแบบนี้อะ
ไม่ถ้าคุณกินผมก่อน อะไรนะ
เป็นตำรวจทำไมต้องพูดกับประชาชนแบบนี้อ่ะ
แล้วคุณเป็นใครคุณเป็นพ่อเป็นแม่ผมเหรอ
เอา ผมจะรู้
แจ้งคดีอะไรกอไก่คอนฮูก
ผมจะรู้เลยว่าผมเป็นใคร
ฮะ ผมไม่สนตัวคุณเองไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใคร มาถามผมแล้วคุณไม่รู้หรอกคุณเป็นใคร
เอ้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตกลงยังไงครับประสานสายขึ้นมา หาจะชี้แจงคดีหรือไม่ชี้แจงหายศกร
ผมเสียเวลาเนี่ยผมจะไปเข้าเวรเหมือนกันเนี่ย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ